สวัสดีมิตรรักชาวสล็อตทุกท่านใจสั่งมามาแล้วครับ รับชมคลิปเพื่อความบันเทิงไม่แนะนำให้เล่นหรือทำตามนะครับ เด็กและเยาวชนไม่ควรเข้ามารับชมเด็ดขาดเลยนะครับ ท่านที่มีภาระทางการเงินไม่แนะนำให้เล่นหรือทำตามเช่นกันครับผม รับชมคลิปแล้วถ้าชื่นชอบเมตตา กดแชร์กดไลค์กดติดตามให้ใจสั่งมาเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะครับ ไปครับวันนี้เราจะไปลุยกับแวมไพร์แสนสวยครับผม สุดที่จะปังหรือไม่ปังครับผมไปเราไปลุยกันเลยครับผม มีทุนมา500ครับ จัดเบส40 บาทไปก่อนครับผม10หมุนว่ากันไป โอ้โหโอ้โหโอ้โห นึกว่าไม่เข้าครับผม เกือบแย่ครับได้440 บาทครับผม ต้องไหลฉึกเมื่อกี้นี่กว่าใจนี่ ยังได้อยู่ครับก้อนโตอีกก้อนหนึ่งครับ892 บาท โอเคครับไป เพิ่มเบสดีครับรออะไรครับผม จัดไปครับ100ครับผม10หมุนเหมือนเดิม มาไหลมา เฮ้ยดอกนี้460อ้าวเรียบร้อยครับ scatter เข้าครับผม แลบลิ้นแผลบๆเลย หิวเลือดมั้ง ไหลมาครับผม500เราอยู่ในค่าย IB8 นะครับสนใจลิงก์อยู่ใต้คลิปนะครับมันหมานปังปังมาตำกันเลยครับผม ไปลุยกันต่อครับ เอ้ยได้อีก2แถว อยากได้เต็มแผงบ้างให้เต็มแผงสักหน่อยโอ้โห เอาดูดิ โอ้โห ยังให้อยู่ครับผม มาเดี๋ยวมือสุดท้ายให้ไหม ไม่ให้แล้วครับ ให้2,010 บาทโอเคครับผมไปลุยข้างนอกกันต่อ วันโตมาแล้วครับ1,130 บาทโอเคเลยครับผม เอ้ยเรียบร้อยครับ หมุนฟรีเข้าตา10ครับไอตา100ครับผมเคมาครับผม เคมาคุม โอ้โหดอกนี้3แถว500ครับผม โอ้ยได้เค3แถว โอ้ได้500 500โอเคอยู่เพิ่มไปเรื่อยๆครับผม โอ้โหเข้าทุกช็อตครับผม ชมหน่อยอย่าหายเลยได้สัก ได้เพิ่ม30 530ครับโอ้โหตานี้ ตาสุดท้ายให้ไหม ให้ไหม ไม่ให้ครับผม เอาได้อีก3แถว 550โอเคอยู่ครับผมรวมรางวัล 2,630 บาท ไปครับ เพิ่มดีครับ ไป จัดไปครับ500ครับผมกดมือเลยครับผม ก้อนโตมาแล้วครับ 5,500 ครับผม เอาเข้าครับผมโอ้ scatter เข้าดีมากเลยครับผมสุดยอดครับ โอ้โห ไหลมาไหลมาไหลลงมาเลย ไหลลงมาเลย โอเคไหม ไหลอยู่ไหม ยังไหลอยู่ไหม เหลือไปมองหาตัวหนังสือแป๊บนึงหายเลย โอ้โหไม่ไหลเลยตอนท้ายให้ไหม รวมรางวัลครับผม ได้ 5,750 บาท โอเคมาลองอีกหน่อยครับผม ลองอีกสักตั้ง อ้าวเข้าอีกแล้วครับผมตา500ครับผมอะไรเข้าเคเข้าครับผม ไป ได้เขียนมาครับได้เค4แถวโอ้โหสุดยอดครับผม ก้อนโตเกิดแล้วครับ 10,000 บาท ไหลมา เฮ้ยได้3แถวครับผม บวกอีก150 2,600โอ้โห เอ้าได้3แถว 2,500 ครับผม ได้2ก็ไม่ได้ ได้อีก3แถว อีก 2,500 โอ้โหไหลดีครับ รวมรางวัล 18,500 บาทโอเคเลยครับ จ่ายตอนนี้ขอตัวเพนดีกว่าครับผมยอดเราได้ 33,622 บาท มาอยู่ในค่าย IB8 แล้วครับสนใจลิงก์อยู่ใต้คลิปหมานปังปังเข้ามาตำกันเลยครับผม ฝากกดแชร์กดไลค์กดติดตามให้ใจสั่งมาด้วยนะครับขอบคุณครับที่รับชมไว้เจอกันคลิปหน้า สวัสดีครับ อย่าลืมกดแชร์กดไลค์ให้นะครับ